สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะ จะเป็นการแชร์ build Mesa Prime HotShot ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะ เริ่มจากระบบ Helminth นินได้มีการ subsume เอาสกิล Knowledge มาแทนสกิล1ของ Mesa นะฮะ เพื่อเพิ่ม viral เข้าอาวุธ แล้วก็เก็บ Energy ได้มากขึ้นนะ ต่อมาเป็นส่วนของระบบ Archon Shard นะฮะ นินใส่เป็น Tauforged สีส้ม 4 ก้อนนะฮะ Increase Secondary Crit Chance 1.5% ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูที่ติดไฟนะฮะ stack ได้มากสุด 75%ทั้งหมด 4 ก้อนก็จะเป็น 300%นะฮะ แล้วก็ Tauforged สีเหลือง Cast Speed ต่อมาเป็นส่วนของ Build Mesa Prime นะฮะ Going Power เพิ่ม Strength Prime Sure Footed กันล้ม Prime Flow เพิ่ม Energy Max Umbra Intensify เพิ่ม Strength Umbra Vitality เพิ่มเลือด Umbra Fiber เพิ่ม Armor Equilibrium เก็บ Energy เก็บเลือด Normal เพิ่ม Ability Duration ลด Ability Length Streamline เพิ่ม Ability Efficiency Prime Continuity เพิ่ม Ability Duration Arcane ใส่ของใหม่นะฮะ เป็น Hot Shot นะฮะ Gen 6% Weapon Critical Chance นะผม เป็นเวลา 10 วินะฮะ เมื่อใช้ Ability ที่ทำให้เกิด Heat Status นะฮะ ในที่นี้ Exalted Weapon ก็นับเช่นกันนะผม มากสุด 50 stack ก็คือ 300%นั่นเอง Arcane อีกอันเป็น Velocity นะผม หลังจาก Critical Hit นะฮะ มีโอกาส 90%ที่จะเพิ่ม 120% Fire Rate นะครับผม ให้กับ Pistol นะ ต่อมาเป็นส่วนของ Build Regulator Prime นะฮะ Prime Target Cracker เพิ่ม Crit Damage Pistol Pestilence เพิ่ม Toxin เพิ่ม Status Chance Prime Conversion เพิ่ม Electric Prime Heater Charge เพิ่ม Heat Prime Pistol Gambit เพิ่ม Crit Chance Galvanized Diffusion เพิ่ม Multi Shot Galvanized Shot เพิ่ม Status Chance Lethal Talent เพิ่ม Fire Rate เพิ่ม Multi Shot Arcane ผมใส่เป็น Flare นะฮะ ตัวที่ติด Heat Status Effect นะผม บวก 12% Damage นะฮะ stack ได้มากสุด 480 นะ ต่อมาเป็นวิธีการเล่น Mesa ใน build นี้นะฮะ กดสกิล1 Knowledge นะผมเพื่อเก็บ Energy ได้มากขึ้นนะ แล้วก็เพิ่ม viral เข้าอาวุธนะฮะ กดสกิล2ผมเป็นการทำให้ศัตรูหยุดนิ่งนะครับผม แล้วก็แจมอาวุธศัตรูด้วยนะ แล้วก็กดสกิล3นะผมเป็นสกิลกันตายของ Mesa นะฮะ ก็เอาไว้กันกระสุนระยะไกลนะผม ก็การโจมตีแบบ projectile นะฮะ แล้วก็กดสกิล4ยิงได้เลยนะผม ตอนแรกมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะผมมาดูตรงนี้กันนะฮะ อันนี้HotShot นะฮะ ก็คือเวลาเรายิงติด heat นะฮะ เราก็จะได้ crit chance มาด้วยนะผม แล้วก็มันจะอยู่แค่ 9 วินะ มันจะเก็บได้มากสุด50 นะ ก็จะเป็นการยิงไปเรื่อยๆนะผม เราจะได้ crit chance มานะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือsecondary crit chance ผมเป็น shard ส้มนะฮะ เวลาเราฆ่ามอนที่ติดไฟนะผมมันก็จะขึ้นมานะสักครู่นะฮะอันนี้นะ เวลาเราฆ่ามอนที่ติดไฟมันก็จะได้crit chance มานะฮะ อันนี้จะอยู่จนจบภารกิจเลยนะ ทั้งหมดมันจะเต็มที่ 299 นะฮะ เพราะเราใส่มา 4 ก้อนนะฮะ จริง ๆ มันควรจะเป็น 300 นะ แต่ว่าในนี้น่าจะเป็น 299 นะฮะ แล้วเราก็ยิงไปยิงไปเรื่อยๆได้เลยนะผม มันก็ส้มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผม อีกอันนึงที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ Mesa ก็คือflare นะผมก็จะเพิ่ม heat status effect นะฮะ ก็คือกดทุก skill แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ พอ secondary crit chance ถึง299 นะฮะ ที่เหลือก็จะอยู่แค่ flare แล้วนะฮะ flare มันจะลดลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ ก็คือติดๆดับๆนั่นเอง มันก็จะยิงส้มๆ แดงๆนะฮะ ประมาณนี้ สังเกตที่ด้านบนตอนนี้เป็น25นะผม แล้วก็เป็น 7-8 วิเนาะแล้วเราก็จะยิงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ 50 มันก็จะแดงเนาะ ต่อไปเป็นการ test build Mesa กับมอนประเภทต่างๆนะ
I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time.
Life support on the way. Additional life support has arrived.
The operative has just made their first discovery. Keep up the good work. When you need it, extraction is ready.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุนNilNekoสามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน bye.